สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาตอนนี้ก็ ศูนย์แปด โดยประมาณนะครับ วันนี้นะครับเช้าวันนี้นะครับ ผมจะมาต้มสมุนไพรนะครับ สมุนไพรที่ท่านเห็นอยู่ณขณะนี้นะครับ สมุนไพรนะครับ ก็จะมีข่านะครับ อันนี้นะครับ ข่านะครับ ขิงนะครับ แล้วก็ ตะไคร้นะครับ จะหั่นต้มใส่หม้อนะครับ หม้ออย่างนี้นะครับ อันนี้คือสมุนไพรที่ต้มไปก่อนหน้า มันเริ่มจะจืดแล้วนะครับ ก็จะ หั่นใหม่ต้มใส่เพิ่มเติมอีกนะครับ นะครับ ท่านลองไปทำทานดูนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ สมุนไพรที่ผมกำลังจะ ทำต้มดื่มนี่ครับกำลังทำอยู่จะต้มดื่มนี่ครับ จะช่วยทางด้านใดบ้าง ในส่วนนั้นยังไม่มีข้อบ่งชัดนะครับว่าบางคนบางท่านว่าช่วย ต้านโควิดได้อะไรอย่างนี้นะครับตรงนั้นผมก็ยังไม่ ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆคือ ขิงเนี่ยเป็น เป็นยาฤทธิ์ร้อนนะครับ แน่นอนเป็นยาอยู่แล้วครับ ยาสมุนไพรนะครับ มีฤทธิ์ร้อนนะครับ ช่วยขับลมในกระเพาะอาหารได้ดี ระดับหนึ่งช่วยทำให้โล่งคอนะครับ ข่าก็มีฤทธิ์ร้อนเช่นกันครับ ช่วยให้โล่งคอนะครับ แต่ขอแนะนำนิดนึงครับข่าเนี่ยครับ ถ้าเกิดท่านใดที่ นอนโกน โกน ครับ เข้าใจคำว่าโกนนะครับ โกนเสียงดังนะครับ ข่าช่วยได้ระดับหนึ่งครับ ต้มข่านะครับ ต้มข่าใส่กับใบกะเพรา ใส่กับหอมใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ ข่าแล้วก็ มีใบมะกรูดอะไรพวกนี้นะครับ จะดีมากเลยครับ นะครับ นี่คือสมุนไพรนะครับ แต่ที่แน่ๆคือทำให้เราโล่งคอแล้วครับ หายใจสะดวกนะครับ พอหายใจสะดวกปุ๊บเราก็ เราก็จะไม่นอนโกรนนั่นแหละครับ จะหายใจสะดวกดีนะครับ ส่วนมากพวกเราเนี่ย สภาพอากาศฝนตกชุบอย่างนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงอย่างนี้นะครับ เวลาที่เราไป อออกไปข้างนอกได้รับกลิ่นไอ จากมวลมลภาวะ จากอากาศที่อาจจะเป็นพิษนะครับ ก็จะทำให้เราหายใจไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะครับ นะครับเนี่ยผมก็จะหั่นเป็นแว่นๆอย่างนี้นะครับ ก่อนที่จะไปต้มนะครับ นะครับ ใส่ใน เครื่องต้มสมุนไพรนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือข่านะครับ แต่ไม่ใช่ว่าใส่แค่นี้นะครับ อุปกรณ์เครื่องเทศของผมยังยังยังเหลืออีกนะครับ เดี๋ยวต้องใส่กระชายอีกนะครับ กระชายมีอยู่นะครับ ต้องใส่กระชายร่วมด้วยนะครับ แล้วก็หั่นไปนะครับ สละเวลาให้กับตัวเองนะครับ ดูแลตัวเองสักนิดหนึ่งนะครับช่วงนี้ยิ่ง สภาวะของโรคภัยเยอะนะครับ โรคโควิดนะครับเป็นต้นเลยนะครับ กำลังเป็นที่สะพรึงกลัวสำหรับ พวกเราเรานะครับในแต่ละประเทศนะครับ กำลังตื่นตัวนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ระแวดระวังหรือว่า ทำตัวเหมือนเดิมทำตัวมักง่ายใช้คำพูดอย่างนั้นเลยนะครับ ก็จะพลาดพลั้งไป อาจเป็นโควิดได้นะครับถ้าได้เป็นแล้วแก้ไขยากนะครับยิ่งถ้าได้ลงปอดนะครับและอีกหลายๆท่านที่ ที่เป็นแล้วก็เสียชีวิตไปก็ขอแสดงความเสียใจด้วยกับ ครอบครัวกับบุคคลที่เสียชีวิต จากบุคคลที่เป็นอันที่รักยิ่งของท่านนะครับ ที่เสียชีวิตไปนะครับ ฉะนั้นแล้วเราเราที่ยังมีชีวิตอยู่เราต้องดูแลเขานะครับร่างกายเรานะครับ เป็นสิ่งสำคัญยิ่งนะครับเราต้องดูแลให้ดีนะครับ ทานอาหารที่มีประโยชน์และก็ ทานอาหารที่ ดีต่อสุขภาพหมั่นออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอครับดูแลเขาให้ดีนะครับ สุขภาพของเรานะครับ นะครับแล้วก็หั่นตะไคร้นะครับ นี่นะครับ ตะไคร้นี่ก็เป็นยาขับลมเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่า เราทานน้ำตะไคร้เนี่ยครับจะช่วยในการ ขับเบานะครับ ขับเบาก็คือหมายความว่าจะฉี่บ่อยนิดนึงนะครับผม จะฉี่บ่อยนิดนึงนะครับ แต่บางคนบางท่านก็จะเอาไป ตากแห้งไว้ก็ดีเช่นกันนะครับ เอาไปตากให้แห้งนะครับ สละเวลาให้กับตัวเราเถอะครับผม ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า ตัวของตัวเราเนี่ยสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดนะครับ เราดูแลตัวเองดี เรามีสุขภาพที่ดี เรามีความแข็งแรงนะครับในตัวของตัวเรา แล้วเราก็จะมีแรงไปช่วยคนอื่นเขานะครับได้ดีนะครับ และมีสิ่งที่ดีๆนะครับเราก็บอกต่อๆกันไปนะครับเพราะบางคนบางท่านอาจจะ ไม่ค่อยมีเวลาดูแลตัวเองนะครับ อ่านะครับนี่คือได้ไป สามอย่างแล้วนะครับมีตะไคร้มีข่าแล้วก็มี เอ่อ มีข่าแล้วก็มีขิงนะครับสามอย่างแล้วนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้คือกระชายนะครับ อันนี้คือกระชายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เหมือนกันนะครับ หั่นเลย หั่นยังไงก็ได้นะครับ เพราะเราจะไป นี่ครับ กระชายเนี่ย ก็มีฤทธิ์ร้อนนะครับ ช่วย ในการ ทำให้ เราหายใจได้โล่งนะครับ บางคนบางคนบางท่านบอกว่า จะช่วย ต้านการ เกิดโควิดได้ระดับหนึ่งว่าอย่างนั้นนะครับ ตรงนั้นคือไม่ยังไม่มีข้อบ่ง บ่งชี้ได้ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่ที่แน่ๆคือเราป้องกันไว้ก่อนนะครับ ทำให้สุขภาพเรา ดีนะครับ หายใจโล่งนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ยังไม่จบนะครับ ต่อมาอีก อีกหนึ่งอย่างนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็คือจะเป็นการตำนะครับ ทีนี้ครับ ตำ อันนี้คือพริกไทยดำนะครับ พริกไทยดำนะครับ ผมก็จะตำพริกไทยดำใส่ร่วมด้วยนะครับ นะครับ แต่ละครั้งก็จะใส่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ จะหาที่รองนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้ เสียงไปหนวกหูชาวบ้านที่อยู่ชั้นล่างนะครับ และ ข้างๆห้องนะครับ ต่อมานะครับพริกไทยดำเสร็จปุ๊บ เราก็จะใส่กระเทียมโทนนะครับ เนี่ยครับ กระเทียมโทนใส่เข้าไปด้วยนะครับ เราก็จะปอกกระเทียมโทนก่อนนะครับ นี่ครับกระเทียมโทนนะครับ ใส่กระเทียมโทนเข้าไปเลยนะครับ กระเทียมก็ลดมีฤทธิ์ร้อนอยู่แล้วนะครับ นะครับ กระเทียมก็มีฤทธิ์ร้อนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็พริกไทยก็มีฤทธิ์ร้อนนะครับ พอเราต้มทานเนี่ยละอุเลยครับในท้องเราร้อนวาบลงไปเลยครับ ถ้าเกิดแล้วเราเป็นคล้ายๆเหมือนกับ เฟื่อนๆคอนะครับจะโล่งมากเลยครับ ทีนี้ก็ตำนะครับ บางคนบางท่านกระเทียมโทนเนี่ยแกะปุ๊บกินได้สดๆเลยนะครับผมก็กินได้นะครับ แต่ผมจะใช้ต้มเอาใช้เป็นน้ำนะครับ ถ้ามีครกหินครกดีๆก็ จะตำง่ายนิดนึงครับแต่ครก ของผมก็ น้ำหนักมันจะไม่ดีเท่ากับครกหินเขาครับ การดูแลตัวเองเป็นเรื่องสำคัญยิ่งนะครับบอกได้เลยว่าสำคัญที่สุดนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่ดูแลตัวเองวันนี้นะครับถ้าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเรา อาการมันหนักหรืออาการร้ายแรงแล้ว เรา จะมารักษาหรือดูแลทีหลังก็ จะยากนะครับแล้วก็จะหนักไปอีกนะครับ เราก็ไม่ต้องตำให้ละเอียดมากนะครับตำพอ เอ่อให้แหลกๆครับพอกรุบๆนะครับนะครับเราก็พักไว้ก่อนนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เราก็มาจัดแจง ทางด้าน ของเอ่อสมุนไพรเราอันนี้อันเก่านะครับ อันนี้อันเก่านะครับ ก็จะทิ้งแล้วทีนี้นะครับ ตัวเดิมก็จะทิ้ง เราก็จะทิ้งตัวเดิมแล้วนะครับ สมุนไพรหลายตัวนะครับคือผมใส่ยังไม่ครบนะครับหลายตัวอยู่ครับ เนี่ยครับ น้ำนี่เททิ้ง เช้านี้ก็อากาศดีนะครับฝนตกนะครับ นะครับ นี่คือเราก็ทิ้งไปนะครับอันเก่านะครับ แล้วเราก็เอาตัวใหม่ใส่เข้าไป นี่เราก็ใส่ใส่ผ้าขาวบางอย่างนี้นะครับเพื่อเวลาที่ เราเทน้ำ จะได้กรองได้นะครับ ฝุ่นละอองจากสมุนไพร จะได้ไม่ เล็ดลอดออกมานะครับ ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ นี่ก็ใส่เข้าไปนะครับพริกไทยนะครับ ยังไม่จบนะครับ สมุนไพรอีกหนึ่งตัวที่ผมจะต้องใส่นะครับ นี่ครับ นี่ครับ กะเพรานะครับใส่ไปเลยนะครับเด็ดอันนี้คือล้างน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านขี้เกียจเด็ดก็ อย่างนี้เลยนะครับกรรไกรตัดเข้าไป นะครับตัดเลย นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ส่วนที่เหลือก็เอาไว้ต้มวันหลังอีกต่อไปนะครับ ยังไม่จบนะครับ อันนี้คือพุทราจีนนะครับพุทราจีน พุทราจีนจะช่วย ในด้าน ละลาย ไขมันในเส้นเลือดได้ระดับหนึ่ง เหมือนขิงนี่แหละครับจะช่วยนะครับ เนี่ยใส่พุทราจีนเข้าไป นะครับ แต่เพื่อความชัดเจนก็ไปศึกษากับท่านผู้รู้ ผู้เชี่ยวชาญแพทย์หมออีกครั้งหนึ่งนะครับว่า สมุนไพรแต่ละตัวเนี่ย ช่วยทางด้านใดมากที่สุดนะครับ ทีนี้ ก็ยังไม่จบนะครับ ก็จะต้องใส่นี่ก่อน เดี๋ยวก่อนนะครับ สมุนไพรอีกตัวหนึ่งครับ ที่บำรุงสายตานะครับ ใบหม่อนนะครับใส่เข้าไปนะครับนี่คือใบหม่อน นี่ครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับใบหม่อนนะครับ จากนั้นนะครับใส่ใบหม่อนเรียบร้อย เราก็จะมาใส่อันนี้อีก นะครับในส่วนตัวผมนะครับ ไอ้นี่คือ นะครับ นี่คือ ลำ ไม่ใช่ลำนะครับ ลำต้น ต้นตำลึง หรือภาษาอีสานว่าต้นตำนินนะครับใส่เข้าไปนะครับ สุดท้ายแล้วครับหมด นะครับ เราก็รัด นะครับ รัดเลย รัดเข้าไปเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราก็เติมน้ำนะครับ อ่าหนึ่งขวดเลยนะครับหมดเลยนะครับ ปิดฝา ต้มครับ ก็เป็นเรื่องมาเล่าสู่กันฟังครับ สวัสดีนะครับสำหรับการรับชมรับฟังนะครับสวัสดีครับ